เอาละฮะ และในวันนี้ทาง DOM_Studio ก็ได้ทำคลิปตอนที่ 29 part 2มาเป็นที่เรียบร้อย อะไรมันจะเร็วขนาดนี้ครับเนี่ย เร็วเกิน ซึ่งในตอนนี้ผมขอบอกเลยว่า เป็นตอนที่ตับพังกันสุดๆ แต่ผมคิดว่าจริงๆ แล้ว Titan TV Man ยังไม่ตุยครับ แต่ก่อนที่ผมจะมาวางทฤษฎีเก่าๆ ผมขอพูดให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากขึ้นก่อนครับว่า ในตอนที่ 19 part 2มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ DOM_Studio เปิดฉากมาพบกับความมันต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว ที่ตัวของเคาน์เตอร์ไททันได้ถูกเรียกออกมา มาถึงมันก็กระโจนใส่ตัวของ titan tv man ทันที แต่ทว่า titan cameraman ที่เห็นเหตุการณ์ ก็ได้มาผลักตัวของ titan tv man ออกไป และตัวเองก็รับการโจมตีนั้นแทนครับ titan cameraman ได้ใช้ปืนของเขา ยิงใส่ตัวของเคาน์เตอร์ไททันแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลครับเคาน์เตอร์ไททันถึกมากๆกระโจนใส่ titan cameraman ล้มลงไปนอนกองกับพื้นก่อนจะซัดนัวตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวา titan TV Man ที่โดนผลักออกไปก็ไม่รอช้า พุ่งเข้ามาดึงแขนเคาน์เตอร์ไททันเอาไว้ จังหวะนี้นี่แหละโอกาสดี titan cameraman ก็เลยเหวี่ยงค้อนซัดหน้าไปหนึ่งทีหน้าโยก ตามต่อด้วยลำแสงจากแกนกลางของ titan TV Man จัดหนักจัดเต็มใส่เคาน์เตอร์ไททันเต็มๆแต่เคาน์เตอร์ไททันที่ไหวตัวทันก็ไม่ยอมนวลอยู่ฝ่ายเดียวมันได้ยิงลำแสงใส่แกนกลางของ titan TV Man แต่ titan TV Man ก็ดูดซับลำแสงเอาไว้ได้ โอ้โห เรียกได้ว่าแลกหมัดกันไปกันมาจริงๆ แต่ในระหว่างที่กำลังโจมตี titan TV Man อยู่เคาน์เตอร์ไททันก็ได้หันมาเจอค้อนมหาภัยของพี่ titan cameraman ครับฟาดเข้าไปเต็มหน้าอีกแล้วหน้าโยกกันสิฮะทีนี้ ก่อนที่พี่ titan cameraman จะเหวี่ยงค้อนกลับมาอีกหนึ่งที แต่คราวนี้เคาน์เตอร์ไททันก็ไหวตัวทัน รับค้อนเอาไว้ได้เต็มๆ บอกเลยว่าพลังมหาศาลจริงๆครับ titan TV Man ที่เห็นจังหวะทีเผลอก็ได้ใช้ดาบของเขาปาดเข้าไปที่เอวของเคาน์เตอร์ไททันเต็มๆ แต่ไอ้เจ้านี่ไม่สะทกสะท้านเลยครับ แถมมันยังบล็อกการโจมตีครั้งถัดไปของ titan TV Man เอาไว้ได้ด้วยแขน แล้วก็หลบการโจมตีของพี่ titan cameraman ด้วยค้อน แบบฉิวเฉียดจริงๆ แล้วมันก็ได้โต้กลับด้วยการเอามือไฟฟ้าของมันช็อตใส่ตัวของพี่ titan cameraman เต็มๆ บอกเลยว่าไม่ได้ยืน titan TV Man ที่เห็นดังนั้นก็เอาดาบมาฟันชัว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 แต่ว่าไอ้เจ้านี่มันไม่เป็นอะไรเลยครับ โอ้โหถึกสุดๆ ซึ่งเราจะได้เห็นว่าตรงแกนกลางของเคาน์เตอร์ไททันจะมีคำว่า scan complete ปรากฏขึ้นมา หลังจากนั้นแขนข้างซ้ายของเคาน์เตอร์ไททันก็จะเปลี่ยนเป็นค้อนของ titan cameraman นั่นเองครับ แล้วก็ปัดดาบของ titan TV Man ออกไป ส่วนแขนข้างขวาที่จับตัวของ titan cameraman เอาไว้ ตอนนี้มันได้เปลี่ยนกลายเป็นดาบของ titan TV Man แทนแล้วล่ะครับ โอ้โห นี่คือสแกนอาวุธของพวกไททันไปใช้ได้ด้วยเหรอเนี่ย โกงเกิน เมื่อได้อาวุธครบมือ พี่แกก็เอาดาบฟาดฟันใส่ titan TV Man ทันที titan TV Man ก็เอาดาบกันเอาไว้ได้ แต่เคาน์เตอร์ไททันก็เหวี่ยงค้อนมาอีกเหมือนกัน titan TV Man ก็หลบแบบดิจิตอลแหมเกือบโดนหน้าแล้วละนั่น แต่ยังไม่พอเคาน์เตอร์ไททันได้เอาดาบจะแทงใส่ titan TV Man แต่ titan TV Man ก็เอาดาบฟันสวนคืนไปได้ คราวนี้ก็ปาดหน้าไปหนึ่งที บอกเลยว่าหน้าโยก แต่เฮ้ยเคาน์เตอร์ไททันเอาหางของเขาเหวี่ยงใส่ titan TV Man เต็มๆ น่าจะจุกน่าดูเลยช็อตนี้ ตัวของพี่ titan cameraman ที่ได้สติขึ้นมา ก็เอาค้อนมาเหวี่ยงใส่เคาน์เตอร์ไททันทันที แต่เคาน์เตอร์ไททันก็กันเอาไว้ได้ พี่ titan cameraman ก็เลยเอาปืนกลที่ไหล่ ยิงยัดใส่ซะเลยปัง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 แต่บอกเลยว่าจะยิงยัดใส่แค่ไหนเคาน์เตอร์ไททันก็ไม่สะทกสะท้าน มันได้หันมามองหน้าตัวของ titan cameraman แป๊บหนึ่งก็จะใช้ดาบของมันตัดค้อนหลุดเลยครับ อิบอายแล้วไง แต่ในระหว่างที่เคาน์เตอร์ไททันกำลังสนใจ titan cameraman titan TV man ที่มาจากข้างหลัง ก็กระโดดเกาะหลังซะเลย titan cameraman ก็ไม่รอช้า ใช้ด้ามค้อนที่เหลือกระแทกเข้าใส่แกนกลางของเคาน์เตอร์ไททันเต็มๆ แต่มันแข็งเกินไปเล่นเอาซะด้ามค้อนหักเลย หลังจากนั้นเคาน์เตอร์ไททันก็จะเหวี่ยง titan TV man กระเด็นไปใส่ titan cameraman เรียกได้ว่าเกือบล้มกันทั้งคู่ ดีนะที่ตัวของ titan cameraman รับเอาไว้ได้ คราวนี้ตัวของเคาน์เตอร์ไททันก็จะเปลี่ยนรูปแบบของตัวเองใหม่อีกแล้ว เปลี่ยนมือข้างขวาของเขาจากดาบของ titan TV man กลายเป็นสว่านของไททันดิวแมนครับ แล้วก็งอกหางมาเพิ่มอีก 2 หาง โดยที่หางทางขวาจะเป็นค้อนของ titan cameraman ส่วนหางทางด้านซ้ายจะเป็นคล้ายๆกรงเล็บคราวนี้ titan TV man ก็ไม่รอช้า ยก 2 เริ่มขึ้นเฮียแกก็ปล่อยหน้าจอทีวีที่ไหล่ของแก ออกไปช่วยสู้ด้วยครับทีนี้ แต่ว่าเคาน์เตอร์ไททันก็ได้ใช้หางที่เรียกมาใหม่ที่เหมือนกรงเล็บ ยิงลำแสงใส่ titan TV man แต่ titan TV man ก็ง้างดาบขึ้นมา ฟันหางที่เป็นกรงเล็บสีแดงลงไปได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งพี่ titan cameraman ของเราก็จะเข้ามาโจมตีตัวของเคาน์เตอร์ไททันแต่ว่าก็โดนหางที่เป็นค้อนของตัวเองสวนเข้าไปเต็มๆเลย titan TV man พยายามใช้จังหวะนี้ ด้วยการเอาดาบของเขาไปฟันตัวของสว่าน แต่เคาน์เตอร์ไททันก็ใช้หางของมันปัดดาบของ titan TV man ไปได้ และคราวนี้พี่ titan cameraman ก็มาพร้อมกับตึกที่โยนใส่ตัวของเคาน์เตอร์ไททันแบบเต็มๆ stun ไปเลย 3 วิหน้าจอทีวีก็ใช้โอกาสนี้ ในการปลดอาวุธของเคาน์เตอร์ไททันมันได้ยิงลำแสงใส่หางที่เป็นเหมือนกรงเล็บของเคาน์เตอร์ไททันครับ และได้ผลด้วยกรงเล็บของเคาน์เตอร์ไททันหลุดลงไปเรียบร้อย แต่เคาน์เตอร์ไททันที่หันกลับมา ก็ได้ใช้หางของมัน ยิงลำแสงสีม่วงใส่จอทีวีแตกไปหนึ่งโอมใบนะ คราวนี้ titan TV man จะโจมตีแบบทีเผลอบ้าง แต่ว่าเคาน์เตอร์ไททันก็หลบแบบดิจิตอลก่อนจะสวนไปด้วยค้อนที่มือซ้ายของเขานั่นเองหน้าโยกไปอีกหนึ่ง แต่เฮ้ย น้องหน้าจอทีวีทำได้ ใช้เลเซอร์ยิงค้อนของเคาน์เตอร์ไททันหล่นลงมาทับหัวของตัวของมันเองซะงั้น โอ้โห เจ็บไปเลยช็อตนี้ พี่ titan TV man ก็ไม่รอช้า จังหวะติด stun นี่แหละ ฟันค้อนมันทิ้งอีกข้างซะเลย ฉับเรียบร้อยฮะปลดอาวุธจนเหลือแค่หางกับสว่านเท่านั้นเคาน์เตอร์ไททันที่โกรธจัดก็ได้ใช้หางของมัน ยิงใส่หน้าจอทีวีที่เหลือตุยไปครับ โอ้โห หมดกันจอทีวีของผม แต่ดูเหมือนว่าเจ้าเคาน์เตอร์ไททันมันจะงอกของออกมาได้ไม่สิ้นไม่สุดครับ มันได้งอกแขนที่ขาดไป ออกมาเป็นค้อนอีกแล้ว และมันก็ได้กระโจนใส่ titan TV man ครับ แต่ว่า titan TV man หลบการโจมตีไปได้ ก็จะสวนหมัดใส่หน้าไปหนึ่งที บอกเลยว่าโดนเต็มๆซึ่งตัวของเคาน์เตอร์ไททันก็จะเอาสว่านทุบสวนกลับไปหนึ่งทีด้วยครับ แต่ในช็อตนี้ครับทุกๆคนลองสังเกตพี่ titan cameraman นะครับ พี่แกเอาปืนใหม่รวบรวมเศษอิฐเศษหินมา และกะจะยิงใส่ตัวของเคาน์เตอร์ไททัน แต่เฮ้ย มันดันหลบ ดันไปโดนพี่ titan TV man เฉยเลย อิบอายแล้วไง นอกจากจะยิงไปโดนเพื่อนไม่พอ โดนค้อนของตัวเองทุบหัวลงไปอีก oh my god แต่พี่ Titan Cameraman ของเราก็ลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะใช้หมัดซัดหน้าเคาน์เตอร์ไททันไปหนึ่งที ก็มีมึนๆอยู่แหละ พี่ titan TV Man ก็ตามกลับมา เอาดาบจิ้มไปหนึ่งที แต่อ้าวมันเอาหางกันเอาไว้ได้ แล้วเอาหางยิงใส่ Titan Cameraman ไปเต็มๆ ก็เจ้าหางปัดดาบของ Titan TV Man ทิ้งไป เฮ้ยหางมันโกงเกินไปปะวะ และตัวของเคาน์เตอร์ไททันก็งอกหางออกมาอีกสองหาง เป็นของของไททันคู่ แต่หางอีกหางหนึ่งเป็นหน้าจอทีวีครับ โอ้โหอย่างโกง นั่นมันอะไรวะน่ะพอพี่ Titan TV Man เห็นแบบนั้น พี่แกก็จะใช้พลังวาร์ปของพี่แก แต่ว่าทีวีของเคาน์เตอร์ไททันก็ได้ดูดหมอกวาร์ปเข้ามาในจอทีวีจนหมดเลยครับ นี่มันเหมือนกับตอนที่ลาสทีวีแมนใช้หน้าจอทีวีของตัวเอง ดูดหมอกวาร์ปของปู่วิทย์ในจักรวาลหลักเลยครับเคาน์เตอร์ไททันไม่รอช้า ใช้หางของตัวเองทั้งหมดทุบใส่ Titan TV Man ทันทีตั้มตัวของพี่ Titan Cameraman ที่สะบักสะบอมไม่แพ้กัน ก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาดูตัวของ Titan TV Man ครับ และสภาพของพี่ Titan TV Man ตอนนี้ คือจอแตกไปหมดแล้วฮะ ตัวของเคาน์เตอร์ไททันก็เลยยิงโซ่มาปักไว้ที่ตัวของ Titan TV Man และตัวของ Titan Cameraman ที่พยายามจะลุกขึ้นมาช่วย ก็โดนยิงลำแสงซ้ำไปอีกหนึ่งที คราวนี้ลงไปนอนกองกับพื้นจริงๆ ตัวของเคาน์เตอร์ไททันก็จะกระชากโซ่ที่ติดกับ Titan TV Man ขึ้นมา และใช้มือของตัวเองบีบคอของ Titan TV Man เอาไว้
วันนี้แหละคือวันตายของแก
หลังจากนั้นมันก็ได้เร่ง speed ของสว่าน และเจาะเข้าไปที่แกนกลางของ Titan TV Man อย่างช้าๆตั้ม โอเคครับ เรามาถึงทฤษฎีกาวกันบ้าง หลังจากที่เราดูจบไปแล้วนะครับ คือส่วนตัวผมคิดว่า Titan TV Man ไม่น่าจะตาย เพราะว่าถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ในคลิปรวมตอนซีซั่น7ตัวของ Titan TV Man เขาจะไปเจอตัวของอัปเกรดไททันคอกแมนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ นอกจากนั้นผมเดาว่าเผลอๆพวกเขาอาจจะร่วมมือกับปู่วิทย์ที่ไปสอดแนมด้วยครับ ผมว่าเผลอๆการต่อสู้ระหว่างปู่วิทย์กับ Titan Cameraman ใน part 1อาจจะเป็นแค่ละครครับเพราะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าในตอนซีซั่น7 Titan TV Man พูดอย่างชัดเจนว่ามันถึงเวลาแล้ว ก่อนที่ประตูจะเปิดออกมาใช่ไหมครับ แสดงว่าไททันคอกแมนกับ Titan TV Man ได้เจอหน้ากันแล้วครับ ถ้าพูดตามความจริงก็คือ ตัวของ Titan TV Man กับไททันคอกแมนเขาน่าจะมาพร้อมกันครับ แต่ว่าไททันคอกแมนไปอยู่ไหนซะล่ะทำไมถึงปล่อยให้ Titan Cameraman กับ Titan TV Man สู้ตัวของเคาน์เตอร์ไททันอยู่แค่ 2 คนทั้งที่ตัวเองอัปเกรดเสร็จแล้ว ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ไททันคอกแมนจะปล่อยให้ Titan TV Man กับ Titan Cameraman ออกไปสู้ก่อน เพื่อดูเชิงฮะ เพราะว่าต่อให้ Titan TV Man ตุยเย่ไป ตัวของไททันคอกแมนก็ย้อนเวลาให้ Titan TV Man กลับมาเป็นปกติได้อยู่ดี ผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับตอนที่ไททันคอกแมนย้อนเวลาให้ Titan Cameraman ในอดีต เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าตัวของ Titan TV Man อาจจะตายแบบปลอมๆฮะ ทาง DOM Studio อาจจะเล่นกับความรู้สึกของพวกเราคนดูให้ปวดตับ และเดี๋ยวตอนหน้า อาจจะมาเยียวยาตับของพวกเราด้วยไททันคอกแมนครับ ซึ่งถ้าให้เดานะครับ ผมสัมผัสได้ว่าตัวของไททันคอกแมนอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ที่ใช้พลังแล้วเหนื่อย แต่คราวนี้อาจจะกลับมาพร้อมกับพลังมหาศาลในรูปแบบใหม่ ที่สามารถใช้พลังย้อนเวลาได้แบบไม่เหนื่อย แต่คือผมกำลังสงสัยครับว่าทาง DOM_Studio จะเล่นไม้ไหน ระหว่างเอาไททันของเผ่าเพนซิลแมนมาก่อน หรือว่าจะเอาไททันคอกแมนมาก่อน แต่คือผมเอากาว10ถุงเป็นเดิมพันเลยครับว่าไททันทีวีแมนน่าจะไม่ตุยครับ เพราะไม่งั้นมันจะแปลกมาก ทั้งที่ไททันทีวีแมนได้เจอกับไททันคอกแมนแล้วแท้ๆทำไมพวกเขาถึงไม่ออกมาสู้พร้อมกัน ยังไงไททันคอกแมนก็ต้องรักษาไททันทีวีแมนอย่างแน่นอนครับ เอาสูด ต่อมามาที่ความสามารถของเคาน์เตอร์ไททันกันบ้าง แม่ตอนนี้ได้ดูเต็มๆเลย ว่าพลังของเคาน์เตอร์ไททันเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าพวกไททันสู้ยากแน่นอนครับ ด้วยความสามารถที่เขาสามารถสแกน และสามารถนำเอาอาวุธของพวกไททันมาใช้ได้ นี่มันเป็นความสามารถที่โคตรโกงเลยนะ แล้วแบบนี้ใครจะสู้กับเขาได้วะเนี่ย ถึงแม้ว่าพิลาร์คอกแมนจะบอกว่าให้รอไททันคอกแมนซ่อมเสร็จก่อน แต่ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดไททันคอกแมนร่างอัปเกรดมาเจอกับเคาน์เตอร์ไททันเคาน์เตอร์ไททันมันจะไม่สแกน แล้วเอาพลังของไททันคอกแมนไปใช้ด้วยเลยครับ นี่มันจะกลายเป็นศึกผู้ใช้ Stand ไปหรือเปล่า พลังหยุดเวลาเจอกับพลังหยุดเวลา และถ้าเกิดตัวของเคาน์เตอร์ไททันได้พลังของตัวนาฬิกาปลุกไป แบบนี้ละอิบอายแน่นอน พวกคอกแมนไม่น่าจะใช้ความสามารถได้เลย แต่ผมคิดว่าคงจะสแกนได้แต่พวกไททันมั้งครับ พวกตัวเล็กๆคงไม่สามารถสแกนเอาไปใช้ได้หรอก ไม่งั้นนี่จะโกงมากเลยนะ พวกคอกแมนได้ง่อยกันแน่นอน เอาสูด